เนาะ ตัวนี้สองบานนี่เนาะพอนั่นนี่
เออปากคูณ
บานคู่ตัวนี้เนาะ
สองแล้ว
เพราะว่าตัวประตู ทางออก
ไม่ตั้งแต่ที่ยาจะมอยบ่
อ๋อไฟแตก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 ยังยากอยู่นี่เรียบร้อยป่ะมื้อนี้
คือสิเรียบร้อยอยู่
เออ ยังบ่หลายปานใดเนาะ <laughs> ยังเก็บรายละเอียด พ่อแม่พี่น้องเลยเปิดภาพมาเมื่อนี้ก็พบพ่อกับเบาตาคือเก่าเนาะอยู่ที่บ้านสาวแตวเนาะอากาศทักทายสบายดีสบายดีบ่ว่าสิเป็นพี่น้องภายในประเทศและนอกประเทศ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบาตาบ้านเฮาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะทางเบาตากลับมาถ่ายอัปเดต เพื่อนสาวแตวคือเก่าเนาะโอเคทางเบาตาก็สิได้เข้าไปทักทายสบายดีทางเพิ่นก่อน โอ้โห ได้ เป็นสาวเพิ่นกันเนาะหรือว่าใกล้สิแล้วแล้วเนาะ ทางนี้ก็ เป็นสาวแตวนี่ก็ยังหลายอย่างอยู่ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังเข้า บานประตู หน้าต่างอยู่ ก็คือสำเร็จเมื่อวานนี้ คิดบงได้พอป่ะนี่ตัวนี้บ่บัน
มัน
แล้วบัดนี้เนาะ ตัวนี้สองบานนี่เนาะพอนั่นนี่
เออปากคูณ
บานคู่ตัวนี้เนาะ
สองแล้ว
เพราะว่าตัวประตู ทางออก
ไม่ตั้งแต่ที่ยาจะมอยบ่
ผู้เดียวนี่ติดบ่ได้หรอกเนาะพ่อเนาะผู้เดียวนี่
มันหนัก
มันหนัก ต้องสามเนาะ สองคนนี่ก็ต้องคอยเข่าคุณภาษีแล้วปองหนึ่งกันเนาะ ถ้าปองน้อยสิใครอยู่ เพราะว่ามันเป็นปองใหญ่ อ๋อไฟแตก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 ยังยากอยู่ โอ้มื้อนี้เพิ่นได้กระติกใหม่เนาะมื้อนี้ ใส่น้ำเย็น ครับพันยัง
ตะไล
น้ำแข็ง
ตัวนี้เอาหัวทันล็อกเนาะ เนาะ คัดนี่กระทาซีมันนี่กระลาดทราย ถูๆแล้วก็ ลงสี
มันเอาว่ากันเราเชื่อ เอาเถอะ
มันมืดเนาะ ใครคง เขาคักกะดีเนาะกบนี่ บาทหนึ่งเนาะ เรียบร้อยเรียบร้อยบ่ แล้วคักปะยังบาท
แล้วไปแล้ว
ก็ผสมปุกกันกันเนาะ เรียกว่าบุกสองคน
สองคนไปแล้ว แต่งนี้มันซื่อ
แต่มีแต่ข้างๆมันนี่ซะ กับตัวนี้เด้เนาะพ่อเนาะนี่ ทางขึ้นมานี่ เรา
ดี สายมันกว่าได้ขึง
ปูนก็ยังเหลือ 3-4 ศอกบ่พอ หลายเถอะเนาะปูนแรงได้บ่เนี่ย
ปูนแดงยักษ์สาม
ปูนเขียวบ่อันนี้นะ
เขียวสามนี่
โอ้
ปูนแดง แดงนี่แดง นี่เขียว
โอ้
ลูกนี่เขียว
เอาเทพื้นอย่างเราเขามาคือเย็นเนาะ
โอ้โหเขาห้อง
จ้อยเขามาทำ
ใช้ภูเขาห้อง
เห็นอยู่ใน
โบกแล้ว
พักนี่ เขาเอามาล่าเรา
ขีดใช้วางพับเนาะ
ໄດ້ຈະພົດບໍ່ ຄື
เช่าเส้น
ຕອນນັ້ນຄືວ່າກົວໃຫ້30
หัว
ກົວແລ້ວຕອນນັ້ນ30 40.
ແມັດເທົ່າໃດກໍບອກປະຕູນີ້
ປົກກະຕິມັນກໍ2 ແມັດແລ້ວ ມັນໄລ່ມາເທນັ້ນກໍຍັງຕົກຢູ່90 ປາຍ
อ๋อ
90 ປາຍ.
ກໍທຳມະດາສະມີເນາະ. ຄັນລົງເລິກກໍບໍ່ໄດ້ເລີຍເນາະ ຕ້ອງຄ່ອຍໆເນາະນີ້ນະ.
ขอแล้ว
ໄດ້.
ถากลงหน่อยหนึ่งถอดเลิกกันรวมเลยได้เนาะ ไปแกนหินนะพ่อเนาะ ไม่นี่ถ้าสีก็แสดงเข่าคักกันยัง ครับ เอาเงินสะน้ำเต็มเพิ่นกัน สบายดีได้เด้อทางกันเนาะ
สวัสดี
โอ้ยมื้อนี้เรียบร้อยบ่มื้อนี้
คือสิเรียบร้อยอยู่
โอ้ ยังบ่หลายปานใดเนาะ <laughs> ยังเก็บรายละเอียด ต้องคอยเนาะอันนี้สกอตติดข้างแน่นี่ คือว่าคักพ่อแม่พี่น้อง ดูซับกัน3 4
เก็บน้ำสีนี่ก็บ่แม่นง่ายเนาะ
นี่ สีเทาบ่พอ
เจ้าเก็บไปเก็บมานี่ก็บ่แห้งเลย
แม่ เอาเฉพาะ ทาสี เฉพาะทาสีเฮือนบ่ทานจ้างกันยัง แพงตัวแต่พอ10 ล้านบ่ได้มีแต่ทาสีซื่อนะ
บางเทื่อนี่บางสร้างก็เขาไล่ไปทาง เห็นทาโรงเรียนน่ะ
หั่น เพิ่นทาเบิดประ
บ่เป็นแล้วเถื่อมันหลายคน
ตู คอย ทาดีละเอียดครับทางคอย
กามาแล้วแล้วคนนั้นมาทาเปื้อนไปอีกแล้ว
เนี่ยอีก
แกอีก มือก็เบานี่เป็นสีนี่
ต้องคอยเนาะ
โอ้ยใจเย็นนี่
ใจห้องก็บ่ได้
โอ้ย
ใจฮ้อนถ้า อยากให้มันเลิกไว้แห้งซ่า
แห้งซ่า
แห้งซ่าซะ
เห็น ข้าวเรียน ก็คือจะให้มันไวนี่แหละ
เออ
ใส่ไปใส่มาย่อยสะย่อยใส่โอ้ยสีเก็บก็สิหมดแล้ววันนี้บอกจงไว้ได้เด้อไว้เก็บได้หมด
ต้องตามสีทางหนึ่งแน่ด้วยเดียว
จงไว้แล้วผู้นั้นมาผู้นั้นมัน หิวไปทาต่ออีกเบิดถามมันทา หมดแล้วโอ้ย ฮะ
ลายมือแล้วก็นั่น
อันนั้นแหละว่ามันยากมันบ่ทันแล้วว่านี่
เตือเพิ่นพานี่
เก็บ
ปล่อยทาเนาะ
มันบ่เป็นแล้วลูกป้าให้ลุยเจ้าเฮ็ดลุยเฮ็ดผู้เดียวโลดเก็บผู้เดียวบ่ให้ใครต้องให้บาดนี้เออมันมา
ผู้เดียว
มันเก็บบาดนี้ จังแล้วอ่ะ
เฮ้ยเนี่ยผู้ไหน
อ๋อสาบแล้วเนาะบัดนี้ สาบบันไดก่อนที่พ่อ
เฮ้ยผู้ไหนที่มันไปพูด
เขาก่อยแล้วนี่ก็ตกเปะทุกเปะได้เนาะพ่อเนาะเนี่ย หยุดเปะหยุดเปะได้นี่ โอเคพ่อแม่พี่น้องวันนี้เนาะทางบ่าวทาก็สิได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวทาในเด้อเนาะหรือว่า รอติดตามหรือว่าขั้นต่อไปเนาะ โอเคเนาะทางบ่าวทาก็สิได้ขอตัว จบคลิปลงเพียงเท่านี้ทางบ่าวทามาผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องถ้าในบ่าวทาก็สิได้กลับเข้ามาสบายดีสบายดี